ครับวันนี้ก็จะมาพา คลายข้อข้องใจนะครับ เครื่องตัดหญ้านะครับ ทำไมจอดไว้เฉยๆนะครับไม่ได้ใช้งานทำไมมันถึงเสียนะครับ เครื่องนี้ก็ ทำการถอดหรือดูนะครับมาคลายข้อสงสัยกันนะครับมันเป็นเพราะอะไรยังไงนะครับ อันนี้ก็สปริงสปริงตรงนี้หักนะครับ หัก ก็เปลี่ยนใหม่นะครับ เป็นไปได้ก็ใส่จาระบีเพิ่มไปนิดนึงช่วยป้องกันสนิมนะครับ อันนี้ มันจะมีตัวเกลียวหมุนตรงนี้ด้วย ก็หาใส่นะครับเพื่อเพื่อให้มันกระชับแน่นนะครับเวลา มันไปแก็บแก็บเข้าตรง หัวนกกระจอกนะครับปลั๊กหัวเทียนเรานี่เองนะครับเนี่ย ถ้ามันไม่มีมันหลวมไฟมันก็วิ่ง เดินไม่เรียบ นะครับสะดุดได้เหมือนกัน อันนี้หัก ก็เปลี่ยนใหม่ไม่ยาก หัวเทียนก็ทำความสะอาดให้ดีนะครับ ตรงนี้ก็หาสายด้วย หน้าตามันจะเป็นแบบไหนจะหาให้ชม นี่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 มันก็จะกระชับแน่น ดีกว่าไม่ใส่ครับเนี่ยไม่ใส่มันจะหลวมใส่แน่นๆหัวเทียนพวกนี้เอามา test นะครับ test ไฟเฉยๆนะครับแต่เวลาเราใส่จริง เราก็ต้องเอาหัวเทียนที่มันตรงสเปคนะครับแต่เอามา test ได้ test ลองไฟ กระโดดได้นะครับ ถ้าหัวเทียนไม่มีไฟนะครับก็มาเช็คสายตัวนี้นะครับ ถ้าไฟตัวนี้ไม่มานะครับหัวเทียนก็ไม่ spark ไฟนะครับ ก็มีแค่หัวเทียนกับคอยนะครับถ้าไฟไม่มา ส่วนมากตัวนี้จะไม่เสีย ส่วนหัวเทียนจะบอดหรือเปลี่ยนหัวเทียนนะครับ ที่เช็คก็ไม่ยาก ตัวนี้ จอดไว้นานไม่ติด เจ้านี้ จะดูให้ น้ำมันบูดไหม อ่าเดี๋ยวจิบกาแฟสักคำสองคำก่อน <laughs>
น้อยจังเอ็กมา กาแฟนั่งหัว
กาแฟดำแล้วเนี่ย สีแดงเอามาอยู่กินสีเขียวแล้วทุกวันนี้ นี่จอดไว้นานไม่ได้ใช้มันก็มีพวกช่วงขี้กงขี้เกลือนะครับได้เหมือนกัน เดี๋ยวดูสายนี้ไม่พับโอเคใช้ได้ จะล้างดูเมื่อกี้ไฟมาแล้วลองดูแล้ว เดี๋ยวดูเช็คน้ำมัน ไหลลงดีไหมผ่านก๊อกลงคาบู จ่ายน้ำมันดีหรือเปล่า อ่ะก็จะรกๆหน่อยนะครับ นี่ครับจอดไว้นาน จอดไว้นานบางทีมันก็ขึ้นขี้กันขี้เกลือนะครับ มันก็ไปอุดตันรูเล็กๆน้อยๆนะครับทำให้สตาร์ทไม่ติดได้เหมือนกันเมื่อกี้เช็คไฟมาแล้วเดี๋ยวจะเช็คระบบน้ำมัน แล้วก็ นมนงนมหนูนะครับอุดตันหรือเปล่าต้องถอดดูนะครับ อ่ะก็จะถอดให้ดูเห็นๆเลยนะครับเนี่ยถอดเข็มลูกลอยออกมาแล้วนะครับเนี่ย สังเกตรูนี้นะครับเนี่ยสนิมเขียวกระกรันเลยครับเนี่ยกรังเลยนะครับอันนี้ทำไม จอดไว้เฉยๆไม่ได้ใช้งานทำไมมันพังครับเนี่ย มันสตาร์ทไม่ติดนะครับเนี่ย ขึ้นตะกันขึ้นสนิมเขียวเยอะแยะเลยนะครับเดี๋ยวถอดมาเป่า รูให้มันโล่งโจ้งให้มันดีนะครับน้ำก๊อกน้ำมันก็ดูด้วยครับปิดเปิดดีไหม ประกงประเก็น ใส่กรองละเอียด ตัวนี้ อยู่ไหมทำงาน กรองได้ดีไหมนะครับ ส่วนมากจะอุดตัน ก็เป็นไปได้เหมือนกันประเก็นตัวนี้ก็ยุ่ย นะครับ การเดิมๆประจำนะครับเนี่ยเดี๋ยวล้างเป่าให้เอี่ยมแล้วก็ประกอบ น้ำมันในถังก็ต้องใสสะอาด สายก็ต้องไม่ยาวเกินไปงั้นพับ โอ้เสียงดังโทษที ถ้ามันแข็งนะครับก็ไม่ดีนะครับ สาย มันจะมีอายุของมันนะครับถ้าถึงเวลามันจะแข็งไม่แตกก็เปราะนะครับ อันนี้ก็รู้สึกว่าจะยาวนิดนึงนะครับเวลาสายมันจะพับน้ำมันไหลไม่ดีนะครับ เดี๋ยวจะกวดขันพวกนี้ไล่บางทีมันก็หลวมก็มี เนี่ยหลวมแล้วเนี่ย เนี่ย มันก็เป็นไปตามที่เราพูดเลยนะครับ ประเก็นมันสุดได้เหมือนกันนะครับเวลามันร้อนเย็นร้อนเย็นนะครับ พลาสติก กับมิเนียม มันอยู่ใกล้เครื่องใกล้ความร้อนนะครับ เดี๋ยวร้อนได้เย็นนะครับ ทำให้ มันไม่ อยู่คงที่นะครับเนี่ย ประเก็นพวกนี้ก็เป็นพลาสติกบวมได้เสียได้เหมือนกัน ดูในดุลพินิจถ้าพอเปลี่ยนก็เปลี่ยนทิ้งนะครับ อ่ะตอนนี้เราก็ทำการรื้อแยกออกมา เป่าล้างนะครับอันนี้ไม่รู้น้ำมันเกี่ยวกับน้ำมันเปล่าดำปีเลยขึ้นเขียวนะครับรูอุดตันเยอะเลยนะครับ ทุกซอกทุกมุมนะครับ เป่าล้างให้เอี่ยมนะครับอันนี้เราพยายามขัดเต็มที่แล้วแต่ให้รูมันโล่ง ลงละแล้วก็หา อะไรแย้งๆรูนิดนึงนะครับ ให้มันโล่งนะครับ มันดำมากนะครับเนี่ยผมพยายามขัด ว่าเป็นน้ำมันที่น้ำมันสีเขียวก็ไม่ใช่นะครับอันนี้เป็นน้ำมันสีแดงนะครับ อันนี้ก็ชอบพองได้เหมือนกันครับเนี่ย ถ้ามันพองมากลูกลอยขึ้นไปโดน ก็ขึ้นลงไม่สุดได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวดูขอบ ยังพอใช้ได้อยู่ ก็ล้างนะครับเดี๋ยวดูระยะ ดำอีกแล้วเดี๋ยวจะขัด ว่าเขาตั้งสเปคไหนว่าเหนียวเหนียวด้วยแปลกๆแล้วเนี่ย ดำแล้วก็เหนียว เดี๋ยวล้างให้เอี่ยมนะครับเดี๋ยวจะลองเปลี่ยนน้ำมันใหม่ดู บางที น้ำมันกับสองทีมันนานน้ำมันบูดก็เป็นไปได้ โอ้สวิตช์เหมือนขึ้นสนิมเลยเนี่ย อ่ะทั้งคราบเขม่า คราบสนิมเขียว คราบตะกันก็เยอะนะครับ อ่ะกรองอะไรล้างสะอาดประกอบ อ่ะใส่กรองก็เริ่มขาดแต่ยังไม่ยุ่ยไม่เปื่อย เดี๋ยวชโลมทูทีนิดๆหน่อยๆเดี๋ยวเที่ยวหน้าจะเปลี่ยนให้นะครับเนี่ย ล้างกระเป๋าละ ประกอบเข้าไป อ่าเปลี่ยนใหม่ไปเลย ปั๊บ อ่าประกอบเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะมาลองสตาร์ทดูทีหนึ่ง โอ้เก้าแปดศูนย์แปดเลยรับสายใหญ่ อ่ะติดง่ายเลยแค่เดียวติด โอเคเรียบร้อย โอเคเสร็จแล้วตา อ่าปรับตัวนี้ได้นะครับเนี่ยถ้าเร่งมากเร่งแรงเนี่ย เนี่ยเร่งแรงเร่งแรง เร่งเบาเบาลง อ่ะโอเค สวิตช์เสียแล้วนี่ สวิตช์ขึ้นสนิมเลยข้างในไม่เป็นไร
สงสัยขาดสนิม
อ่าเก็บเครื่องมือ ซ่อมกระเจาะกระเจ๊ะโอ้เครื่องมือเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ปกติซ่อม เป่าๆเคสนี้ ก็ไม่ไม่ไม่หมู นะครับรายละเอียดปลีกย่อยนิดๆหน่อยๆมันเยอะ เป็นอันจบนะครับ